สวัสดีครับวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการ สอนในการเปลี่ยนภาพพื้นหลังนะครับหน้าเมนูของ เกม Farm Simulator 2015 ครับแล้วก็เปลี่ยนเพลงไปด้วยนะครับ อันดับแรกเราเข้าไปโหลดไฟล์มาก่อนนะครับ data 2 data s2 นี้นะครับเดี๋ยวไฟล์ก็จะ ให้ไว้ใต้คลิปนะครับก็เข้าไปโหลดกันนะครับพอเราโหลดเสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้ไฟล์ WinRAR นี้มาเสร็จแล้วเราก็เข้าไปในเกมเข้าไปในไฟล์นะครับแล้วเราก็เลือก ไฟล์เมนูนะครับ เสร็จแล้วเราก็นี่ครับ อันแรกนี้เลยนะครับหลังจากพวกโฟลเดอร์ทั้งหลายเนี่ย นะครับมันก็จะเขียนว่า background 01.dds นะครับแล้วเราก็ลากมันออกมานะครับ ต่อไปนะครับเราก็ใช้โปรแกรมวาดภาพเปิดเอาก็ได้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่า Photoshop นี่มันจะ เปิดได้หรือเปล่า นะครับ ถ้าให้ดีก็ใช้โปรแกรมวาดภาพดีกว่านะครับ พอเราได้มาแล้วนะครับ พอ เราก็คลิกเข้าไปนะครับส่วนมาก นะครับไฟล์มันจะเป็นสีขาวล้วนนะครับไฟล์นี้จะเป็นสีขาวล้วนเราต้องใช้โปรแกรมวาดภาพเปิดนะครับมันถึงจะเป็นไฟล์นี้ขึ้นมา พอดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ทีนี้พอคลิกเข้าไปแล้ว เดี๋ยวย่อก่อน เสร็จแล้วมันก็จะได้รูปแบบนี้มานะครับเสร็จแล้วเราก็ไปหา รูปที่ว่าเราต้องการนะครับมา1รูป เอารถแต่งเลยนะครับ อันนี้จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้เราก็ ใช้โปรแกรมวาดภาพเปิดกันเสร็จแล้ว เราก็ทำการตัดรูปนะครับตัดรูป นะครับ พอเราตัดรูปเสร็จแล้วก็ copy นะครับ copy Ctrl C ก็ได้คลิก ง่ายดีนะครับแล้วก็ Ctrl V ครับวางมาแล้วเราก็ทำการวางให้มัน พอดีกับรูปของเก่านะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วแล้วเราก็ทำการเซฟ นะครับ พอเสร็จแล้ว พอ ทีนี้เสร็จแล้วนะครับ เรา พอเซฟเสร็จแล้วเราก็เอาไฟล์ที่ว่าเราเอาออกมาเมื่อกี้ background เนี่ยเราก็เอาไปเก็บไว้ที่เดิมนะครับ แค่นี้แล้วพอหลังจากนี้เราก็เข้าไปในไฟล์เกมของ Farm Simulator ครับแล้วแต่ เครื่องของคุณนะครับว่าคุณจะเก็บตัวเกมของ Steam ไว้ที่ไหนนะครับ ผมก็จะเป็นได้ดีนะครับ เข้าไปนะครับ Steam แล้วก็ Steam Ad นะครับ Common นะครับแล้วก็Farm Simulator 2015 พอต่อจากนี้นะครับมาตรงนี้เลย มันจะมี Data S นะครับแล้วก็มีData S2 นะครับแต่ถ้าบางคน เครื่องของถ้าเป็นเดิมๆมันจะเป็นไฟล์สีขาวเหมือนกันนะครับทีนี้เราก็เอาไฟล์เนี้ย สีขาวเนี่ยData S2 เนี่ยเอาออกมาเก็บไว้ตรงไหนก็ได้ในเครื่องเรานะครับเพื่อที่ว่าจะได้รักษาของเดิมเอาไว้นะครับ พอเราเอาไปเก็บแล้วนะครับแล้วทีนี้เราก็ทำการ ลบไปก็ได้ นะลบไปก็ได้ ผมลบไปเลยนะครับทีนี้เราก็ทำการ เอา Data 2เนี่ย นะครับเอาวางทับลงไปเลย แค่นี้เองเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็จะมาลองกันลอง เปิดเกมกันนะครับ เห็นไหมเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นไงครับ คาเมโร่ SS สีแดงสวยงามมากนะครับ ทีนี้ เราเปลี่ยนเพลงทำยังไงนะครับเราก็เข้ามาสมมติอันนี้ไม่เอาละลบไป เปลี่ยนเพลงครับ เราก็เข้ามาที่เหมือนเดิมครับเมนูครับแล้วเราก็เลื่อนลงไปจนสุดแล้วเราก็นี่ครับ ไฟล์นี้ครับเมนู .ogg นะครับเราก็ลากมันออกมาเสร็จแล้วเราก็ทำการ ไปเอาเพลงอะไรก็ได้มาหนึ่งเพลงนะครับ เราต้อง มาทำการเขาเรียกว่าไงแปลงไฟล์ <coughs> สมมติ ผมจะเอาเพลงนี้แล้วกันของฟาร์ม2013 นะครับ นี่เราก็ทำการแปลงไฟล์นะครับใช้โปรแกรมนี้แปลงไฟล์นะครับ อันนี้เราก็เข้ามาในโซนของเสียงนะครับ แล้วก็เลื่อนลงไป เราต้อง <coughs> หาแปลงไฟล์ในระบบ OGG นะครับ แล้วเราก็ลากลงไปลากใส่ลงไปนะครับตกลง ทำการแปลงไฟล์นะครับ เสร็จแล้ว เราก็ปิดไปเลย นี่เราก็จะได้มาแล้ว นี่ ได้มาแล้วนะครับ อันนี้เราก็ลบไปเลย แล้วเราก็เปลี่ยนชื่อตรงนี้นะครับ ให้เป็นเหมือนเดิมนะครับ เมนู MANU เมนูนะครับ แล้วเราก็ลากทับลงไปเลย ลากทับลงไปเลยนะครับ ไม่มี2อัน ลบไปอันหนึ่งเอาอันเก่าลบไป ไม่เอานะครับ เอาเดียวพอ แล้วเราก็ เอาไปวางไว้ที่เดิมนะครับ หรือไม่ก็ เอาจากในตัวเกมนั่นก็ได้ เดี๋ยวบางคนก็จะเอาจากในนี้ก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ เปิดไฟล์นี้ขึ้นมา แล้วเราก็ <coughs> เอาเพลงนี้ลบเพลงเก่าออกก่อน แล้วเราก็เอาวางทับลงไป นะครับ แค่นี้ เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการเปิดลองเช็คดูนะครับ อ้าว เป็นพื้นแล้วนะ สงสัยเกิดการผิดพลาด เมนู อ๋อ พิมพ์ผิด M E ล่ะ พิมพ์ผิดนะครับ M E ขอประทานโทษด้วย M E N U R โอเค เข้าไปใหม่ ลบ ลบ โอเค เป็นอันเสร็จ แล้วเราก็เข้าเกมนะครับ ขอประทานโทษด้วยเมื่อกี้ สะกดผิด ก็ฟังเสียงเอานะครับ เห็นไหมก็จะเป็นเพลงของ2013 เรียบร้อยนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็เอามาสอนกันนะครับ ง่ายๆ ไม่ยากนะครับ ง่ายมาก ก็เอาไปทำเล่นกันได้นะครับ แล้วก็เอามาโพสต์ลงกลุ่ม Facebook เอามาโชว์กันได้นะครับ ก็ ขอบคุณมากครับที่รับฟังรับชมนะครับ สวัสดีครับผม